การบริจาคร่างกายเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักเรียนแพทย์ศึกษา มีอานิสงส์อย่างไรครับ อานิสงส์ก็คือว่าทำให้เราเองเกิดมามีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีอายุยืนยาว เพราะเราบริจาคร่างกายเขาศึกษา หมอศึกษาแล้วเนี่ยมีความรู้เขาไปรักษาคนเจ็บคนป่วยคนไข้ ให้หายจากอาการเจ็บป่วยไข้ใช่ไหมเอ่ย เราเองก็มีอานิสงส์อย่างนั้นตามมาก็คือว่าสุขภาพเราก็จะดีนะ โรคร้ายที่เคยมีก็จะหายไป วิบากกรรมเรื่องการเบียดเบียนสัตว์ที่ทำให้เกิดเป็นโรคเนี่ยหากมีอยู่ก็จะคลายตัวลง หนักก็เป็นเบา เบาก็จะเป็นหายกลายเป็นไม่มีไปเลย แล้วก็เป็นคนมีอายุยืนยาว ตรงนี้เนี่ยมีบางคนไม่กล้าบริจาค เห็นเขาบอกว่าบริจาคไปแล้วอีกหน่อยเกิดมาจะเป็นคนแขนขาดขาขาด บริจาคดวงตาทำให้เป็นคนตาบอด อันนี้ไม่ใช่เลยคุณโยม เพราะว่าร่างกายของเราเองเราเอาไว้ใช้ชาตินี้เท่านั้น ตายแล้วเขาไปเผาอ่ะ ถ้าไปกลัวอย่างนั้นเขาไปเผาแล้วอีกหน่อยกลายเป็นคนที่ไม่มีร่างกายก็ไม่ยิ่งแย่เลย ไม่ได้เป็น อย่าไปเข้าใจผิดอย่างนั้นนะ บริจาคดวงตาชาติหน้าตาจะใสตาจะสวยกว่าชาตินี้ บริจาคร่างกายชาติหน้าร่างกายเราก็แข็งแรงงดงาม บุคลิกลักษณะทุกอย่างดีอายุยืนยาว เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิด ไปกลัวในสิ่งที่ไม่ควรกลัว เราพร้อมบริจาคเลย บริจาคกันเยอะๆ หมอจะได้มีร่างกายอาจารย์ใหญ่ไว้ศึกษาเพียงพอ มีความรู้ทางการแพทย์ที่แตกฉาน มารักษาคนไข้ได้เก่งมากๆขึ้นไปอีก เจริญพร